ล่าสุดคลังตอบอีกครั้งแจก ห้าพัน บาททุกสถานะ แค่กดปุ่มทบทวนสิทธิ์ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ในส่วนที่ผู้ลงทะเบียนอาจจะยังประสบปัญหาหรือไม่ได้รับความสะดวก ขอความกรุณาผู้ลงทะเบียนเข้าไปตรวจสอบสถานะที่เว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน เพื่อจะได้ทราบว่าท่านผ่านเกณฑ์และได้รับสิทธิ์หรือไม่ เพราะขณะนี้ระบบได้นำข้อมูลผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน สิบจุดหก ล้านคนเข้าในระบบเรียบร้อยแล้ว และจะมีการอัปเดตจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์เป็นระยะตามผลการคัดกรองกลุ่มทบทวนสิทธิ์หรือกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ผ่านเกณฑ์ และได้รับสิทธิ์เพิ่มขึ้นทุกวัน สำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่มีปัญหาว่าเงินยังไม่เข้าบัญชี แสดงว่าบัญชีถูกปิด หรือคือไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกินหนึ่งปี หรือบัญชีไม่ตรงกับ ซึ่งเป็นได้ทั้งชื่อนามสกุลเลขที่บัญชีหรือชื่อธนาคาร ไม่ตรงกับชื่อผู้ลงทะเบียน ผู้ลงทะเบียนสามารถเข้ามาแก้ไขตรงปุ่มสีเหลือง เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ระบบจะตรวจสอบว่าบัญชีถูกต้องแล้วหรือไม่ และพร้อมโอนเงินให้ในรอบถัดไป กรณีนี้อยากจะแนะนำว่าให้ไปทำผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนจะหมดปัญหา และทำให้การโอนเงินสะดวก รวดเร็ว และถูกต้อง นายลวรณกล่าว ขณะที่ผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะ เป็นเกษตรกรและเป็นหัวหน้าครัวเรือนด้วย ขอให้รับสิทธิเยียวยาผ่านมาตรการเยียวยาเกษตรกร ส่วนสมาชิกในครัวเรือนที่ช่วยทำการเกษตร และประกอบอาชีพอิสระด้วย สามารถรับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทได้ โดยหากท่านเคยถูกตัดสิทธิ์เพราะว่าเป็นเกษตรกร สามารถขอให้ทบทวนสิทธิ์ได้ที่ปุ่มสีม่วง ยื่นทบทวนสิทธิ์ ส่วนผู้ที่ยกเลิกการลงทะเบียนด้วยความเข้าใจผิด สามารถขอรับสิทธิ์คืนอีกครั้งได้ โดยใช้ปุ่มสีม่วง ยื่นทบทวนสิทธิ์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ทางนี้ยังมีผู้ลงทะเบียนในกลุ่มที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ขอข้อมูลเพิ่มเติมอีก เก้าแสน คน ยังไม่ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม ส่วนใหญ่ ห้าจุดสี่ ล้านคนได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว ขอความกรุณามาให้ข้อมูลโดยด่วน เพื่อประโยชน์ของผู้ลงทะเบียน ในการได้รับเงินเยียวยาด้วยความรวดเร็ว ข่าวดีมาอีกแล้ว ครม.แจกกันรัวๆ ให้เงินเยียวยา สอง ล้าน ผู้พิการคนละ หนึ่งพัน บาท ครม.ไฟเขียวแจกเงินเยียวยา สอง ล้านผู้พิการ คนละ หนึ่งพัน บาท ตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอมา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ครม.เห็นชอบ ตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เสนอขอเงินเยียวยาเพื่อช่วยเหลือผู้พิการ ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้แก่ ผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการ สอง ล้านคน คนละ หนึ่งพัน บาท ทั้งนี้ครม.ยังเห็นชอบเพิ่มเบี้ยผู้พิการให้แก่ผู้ถือบัตรผู้พิการที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปี จำนวน หนึ่งจุดสอง แสนคน จากเดือนละ แปดร้อย บาท เป็น หนึ่งพัน บาท เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากที่ครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีมติเห็นชอบเพิ่มเบี้ยผู้พิการเป็น หนึ่งพัน บาท แก่ผู้ถือบัตรผู้พิการ และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปี จำนวน หนึ่ง ล้านคน ข่าวดีมาอีกแล้วค่ะ เราไม่ทิ้งการปรับสถานะรับเงินเยียวยาเพิ่มอีก สองจุดหก ล้านคน มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทที่เปิดให้ลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เริ่มจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ผ่านตามระบบคัดกรองเราไม่ทิ้งกันอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา จากการตรวจสอบของกระทรวงการคลังพบว่า หลังจากดำเนินการมาแล้วครบ หนึ่ง เดือน มีการลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านรายการ นับจากวันที่ปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้ว คงเหลือผู้ลงทะเบียน ยี่สิบสี่ ล้านราย โดยพบว่าเป็นผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย คงเหลือผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์ จำนวน ยี่สิบสองจุดสาม ล้านราย ก่อนที่จะผ่านระบบการคัดกรองคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนและพบว่ามีสิทธิ์หรือเข้าข่ายจะได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาจากรัฐบาล ผ่านทางกลไกอื่นอยู่แล้ว แบ่งเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร ตามฐานข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร สี่จุดสอง ล้านราย เป็นข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ หรือผู้รับเบี้ยหวัด และผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิชดเชยรายได้ ในระบบประกันสังคม หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านราย และมีผู้ขอยกเลิกการลงทะเบียน เก้าจุดห้า แสนราย ทำให้มีผู้ที่เข้าข่ายสามารถได้รับสิทธิการชดเชยรายได้ตามมาตรการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จำนวนทั้งสิ้นประมาณ สิบหก ล้านราย ซึ่งเป็นผู้ผ่านเกณฑ์แล้วจำนวน สิบจุดหก ล้านราย และกระทรวงการคลังได้โอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ได้รับสิทธิในโครงการเราไม่ทิ้งกันส่วนใหญ่จำนวน เจ็ดจุดห้า ล้านรายอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ จะเป็นการโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ และกลุ่มผู้ที่ผ่านการพิจารณาได้รับสิทธิ์ แต่โอนเงินไม่สำเร็จ รอบที่สอง จำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านราย สำหรับความคืบหน้านั้นในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ระบบจะมีการโอนเงินเยียวยาผู้ได้รับสิทธิ์เพิ่มอีก สี่จุดแปด แสนราย ส่วนที่เหลืออีก สองจุดหก ล้านราย จะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ปี หกสาม กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันของรอบเดือนเมษายนด้วยเป็น สอง เดือน รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท โดยผู้ที่ลงทะเบียนในกลุ่มดังกล่าว ขอให้ตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป หากพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ก็แสดงว่าผ่านระบบคัดกรองได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยา จากมาตรการเราไม่ทิ้งกัน นอกจากนั้นสำหรับกลุ่มที่ขอข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติม ยังคงเหลือผู้ที่ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มอีก หนึ่ง ล้านรายโปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการเยียวยาอย่างรวดเร็ว สำหรับผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันจำนวน สามจุดห้า ล้านราย ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์อยู่ระหว่างการลงพื้นที่เพื่อยืนยันตัวตนและตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ ซึ่งกระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการให้ทราบผลรับเงินเยียวยาโดยเร็วต่อไป ล่าสุดเราไม่ทิ้งกัน สิบหก ล้านคนเข้าข่ายได้สิทธิ์ ปรับข้อความใหม่แจ้งผู้ผ่านเกณฑ์รอรับเงิน กระทรวงการคลังปรับข้อความใหม่ ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด แจ้งให้ผู้ผ่านเกณฑ์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา หกนาฬิกา มีผู้ผ่านเกณฑ์และรอรับเงินกว่า สาม ล้านราย โดยเตรียมจ่าย สี่จุดแปด แสนราย วันที่ สามสิบ เมษายน ส่วนที่เหลืออีก สองจุดหก ล้านราย จะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม เผยมีสิทธิ์รับเงิน สิบหก ล้านคน ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบจุดหก ล้านคน นายอุตตมะ สาวนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า ขณะนี้มีผู้ที่เข้าข่าย สามารถได้รับสิทธิ์การชดเชยรายได้ตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ประมาณ สิบหก ล้านราย ซึ่งเป็นผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบจุดหก ล้านราย และกระทรวงการคลังได้โอนเงินเยียวยา ให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่จำนวน เจ็ดจุดห้า ล้านราย อย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ในวันที่ สามสิบ เมษายน จะมีการโอนเงินเยียวยาผู้ได้รับสิทธิ์อีก สี่จุดแปด แสนราย ส่วนที่เหลืออีก สองจุดหก ล้านราย จะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาของรอบเดือนเมษายนด้วย รวมเป็น สอง เดือน ทั้งนี้ขอให้ตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด จากเดิมขึ้นข้อความอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียน คือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้นายอุตตมะกล่าวว่าสำหรับกลุ่มที่ขอข้อมูล การประกอบอาชีพเพิ่มเติมยังคงเหลือผู้ที่ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ล้านราย โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการเยียวยาอย่างรวดเร็ว และสำหรับผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์จำนวน สามจุดห้า ล้านราย ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์อยู่ระหว่างการลงพื้นที่เพื่อยืนยันตัวตน และตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ ซึ่งกระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการให้ทราบผลโดยเร็วต่อไป นายอุตตมะกล่าวว่า มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ดำเนินการมาแล้วครบหนึ่งเดือน มีจำนวนการลงทะเบียนรวม ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านรายการ ปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้ว คงเหลือผู้ลงทะเบียน ยี่สิบสี่ ล้านราย โดยพบว่าเป็นผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย คงเหลือผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรอง ตามหลักเกณฑ์จำนวน ยี่สิบสองจุดสาม ล้านราย นอกจากนี้ยังกล่าวต่อว่ากระทรวงการคลังได้ให้ฐานข้อมูล และระบบการคัดกรองคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนและพบว่ามีผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติจะได้รับสิทธิ์ เนื่องจากมีสิทธิ์หรือเข้าข่ายจะได้รับสิทธิ์เยียวยาจากรัฐบาลผ่านทางกลไกอื่นอยู่แล้ว แบ่งเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร ตามฐานข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร สี่จุดสอง ล้านราย เป็นข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ หรือผู้รับเบี้ยหวัด และผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิชดเชยรายได้ในระบบประกันสังคม หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านราย และมีผู้ขอยกเลิกการลงทะเบียน เก้าจุดห้า แสนราย